ขอบคุณค่ะที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายเริ่มต้นเหรียญยี่สิบบาท เอาเอาที่ไม่ซื้อก่อนเนาะจะได้อ่า เอฟ ซี จะได้เข้าใจว่าเหรียญไหน ซื้อเท่าไหร่นะคะเริ่มต้นที่เหรียญยี่สิบบาทนิกเกิลนะคะยี่สิบบาทที่ระลึกยี่สิบบาทที่ระลึกป้านาถบอกตลอดเลยว่าไม่ได้รับซื้อนะคะเป็นเหรียญที่ ผลิตเยอะและทางกรมเขาให้แลกหน้าเหรียญอยู่เป็นประจำนะคะณปัจจุบันนี้ก็ยังมีให้แลกหน้าเหรียญอยู่เพราะฉะนั้นนะคะราคาจึงไม่มีไม่ไม่ไม่บวกค่ะไม่มีราคาบวกไม่ได้รับซื้อนะคะเหรียญยี่สิบนิกเกิลค่ะ ไม่รับซื้อ รับแลกได้ค่ะเพราะ ป้านาก็ไปแลกคืนกรมด้วยความที่ป้านาอยู่ใกล้นะคะป้านาก็จะเอาเข้าไปแลกบ่อยๆเหรียญสลึงห้าสิบตังค์ที่บางทีลูกค้าเขา เอามาขายแล้วเขาก็มีติดมาป้านาก็รับแลกไว้นะคะรับแลกไว้ป้านาแลกคืนกรมค่ะพวกนี้นะคะไม่ไม่เป็นราคารับซื้อไม่รับซื้อเหรียญที่ไม่รับซื้อนะคะก็จะมีนะคะกาญจนาทุกชนิดราคาเหรียญกาญจนาทุกชนิดราคานะคะไม่รับซื้อ จริงๆอ่ะกาญจนาสองบาทกับกาญจนาห้าตังค์สิบตังค์อ่ะ รับซื้ออยู่ค่ะแต่ด้วยความที่ถ้าไปแยกอ่ะจะสับสนกันถ้าบอกว่ารับซื้อกาญจนาคนก็จะเข้าใจเหรียญอื่นๆก็จะถามอยู่ตลอดว่ารับไหมรับไหมเพราะฉะนั้นมันตัดปัญหาค่ะจะได้สรุปง่ายๆว่ากาญจนาไม่รับซื้อทุก ชนิดราคา ค่ะจะได้เข้าใจตรงกันจะได้สรุปง่ายๆจะได้ไม่สับสนใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวพอบอกว่ารับกาญจนาเหรียญนะเหรียญนี้เขาก็จะถามนะเหรียญนั้นรับไหมเหรียญนี้รับไหมใช่ไหมคะป้านาก็เอาสรุปง่ายๆ เข้าใจให้ง่ายที่สุดคือกาญจนากาญจนาที่ หลายคน ก็จะเรียกว่าเหรียญช้างชนช้างเหรียญ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหรียญช้างชนกันอะไรประมาณนั้นนะคะคือไม่รับซื้อ ไม่รับซื้อทุก ทุกชนิดราคา ชัดเจน เหรียญไหนรับเท่าไหร่ป้านาก็จะบอกเลยนะคะไม่รับก็จะบอกค่ะ เหรียญกาญจนาไม่รับเหรียญสิบบาทสองสีสิบบาทสองสีที่ระลึกกันนะคะที่เป็นเหรียญวาระต่างๆอ่ะเหรียญที่ลักษณะเขาคล้ายเหรียญสิบบาทแต่เขาเป็นอ่าวาระต่างๆอะไรประมาณอย่างนี้อย่างนี้นะคะพวกนี้ค่ะสิบบาทสองสีไม่รับซื้อเลยไม่รับซื้อกาญจนาไม่รับซื้อยี่สิบบาทในละยี่สิบบาทเมื่อกี้ให้ดูอีกที ยี่สิบอ่ะค่ะเหรียญกาญจนาไม่รับซื้อเหรียญยี่สิบบาทนิกเกิลไม่รับซื้อเหรียญ สิบบาทสองสีที่ระลึกไม่รับซื้อค่ะ ป้านาจะหาสิบบาทสองสีให้ดูจะได้เข้าใจแต่ก็คงจะรู้แหละว่าอันไหนที่เรียกสิบบาทสองสีเนาะสิบบาทที่ระลึกอะค่ะ นะคะสิบบาทที่ระลึกประมาณอย่างนี้อย่างนี้นะคะไม่รับ สิบบาทสองสีไม่รับกาญจนาไม่รับ ยี่สิบบาทนิกเกิลไม่รับ นะคะชัดเจนนะคะเข้าใจตรงกันนะคะเหรียญที่ไม่รับซื้อ